พื้นที่บ้านนากอ ตำบลอัยเยอร์เวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยการรวมตัวกันของเยาวชนและการได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ให้มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ทางธรรมชาติ คือ บ่อน้ำพุร้อนนากอ ซึ่งดูแลโดยกลุ่มเยาวชนในพื้นที่
ครับผมชื่อซีนะครับหรือดารมิซีเปาะปินะครับเป็น ประธาน ของเยาวชนบ้านนากอนะครับส่วนใหญ่เขาทำเกี่ยวกับ ผลไม้ตามฤดูกาลช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูกาลทุเรียนเนี่ยใช่ครับส่วนมากจะเป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ครับ
ที่นี่ไม้ไผ่เยอะใช่ไหม
เยอะครับ
จากการร่วมพูดคุยการรวมตัวตั้งกลุ่มเยาวชนมาจากความคิดเพื่อพัฒนาบ้านเกิด มีสมาชิกจำนวน สามสิบ คน นอกจากจะมีหน้าที่ดูแลบ่อน้ำพุร้อนแล้ว เยาวชนยังรับผลิตเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งทำจากไม้ไผ่ อาทิ แคร่ เตียง ซึ่งต้องใช้เวลาในการผลิต และรับผิดชอบตามลูกค้าสั่งซื้อเท่านั้น สำหรับไม้ไผ่ในพื้นที่บ้านนากอนั้น เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและกระจายตัวอยู่เต็มพื้นที่ กลุ่มเยาวชนมีความสนใจที่จะนำไม้ไผ่เหล่านี้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ เพื่อสร้างรายได้และสร้างอาชีพ รวมทั้งต้องการองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาโดยวิทยาการจัดการ จึงได้ลงพื้นที่เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อสร้างกลุ่มเยาวชนให้เป็นผู้ประกอบการ ทั้งด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ให้เป็นตอกไม้ไผ่ และยังนำตอกไม้ไผ่นั้นมาผลิตเป็นภาชนะต่างๆ อาทิ ชะลอม ตะกร้า ที่ใส่แก้ว กระบอกน้ำ โคมไฟ รวมทั้งกระเป๋า นอกจากนี้ยังถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเงิน การลงทุน การตลาด การทำบัญชี รวมถึงการให้แนวคิดที่น่าสนใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ให้เป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อมีการติดตามกลุ่มเยาวชนในความก้าวหน้าของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งกลุ่มสามารถต่อยอดความคิดโดยการนำไม้ไผ่ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิง มาเปลี่ยนเป็นพลังงานแก๊สซิไฟเออร์ได้สำเร็จ ถือเป็นการยกระดับศักยภาพของชุมชนให้สามารถสร้างรายได้ และสร้างอาชีพได้ในอนาคต
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้ ความร่วมมือก็ให้ความรู้ในการเข้ามาสอนทำเป็นตะกร้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณชุมชนที่ให้ความร่วมมือนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ